Respect after the
สนับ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 สนุนโดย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 
สวัสดีครับ ผมเหน่งพารั่วรั่วบ้างไม่รั่วบ้างสรุปก็รั่วแหละวันนี้นะครับเราอยู่ที่ Slide Unlock ครั้งที่ห้านะครับผมใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
โอเคครับไปดูครับงานนี้นะครับปลดล็อกทุกวงการการขับขี่ปลดล็อกทุกอย่างในการวิ่งในสนามวงรี เป็นเหล่าที่รวมซุปเปอร์สตาร์ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงก่อนอื่นแต่งตัวก่อนเดี๋ยวเจอกันครับไปดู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 ตอนนี้อยู่ดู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 
อะไรอ่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเราไปสัมภาษณ์นะครับคนร่วมงานว่าตอนนี้นะครับบรรยากาศเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปเจอใครเราก็ถามเลยเร็วๆเลยไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องคิดมาก สัมภาษณ์นะครับพี่สัมภาษณ์นะครับมากี่ปีแล้วครับพี่ที่นี่
ปีที่สองครับพี่
ปีที่สองนะครับตอนนี้ครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งที่สอง
ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่เอาดีๆพี่
ครั้งที่สองพี่
ตอบได้มีรางวัล
งานครั้งที่เจ็ดงานครั้งที่เจ็ด
งานครั้งที่เจ็ด
ครั้งที่ห้าพี่ครั้งที่ห้า
เอาเหรอ
ครั้งที่ห้า
มัวถั่วแล้วกู
อดนะครับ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  สวัสดีครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงครับกับงานนี้ครับที่จัดขึ้นครับผม แล้วก็รู้สึกยังไงที่ว่าทุกคนมาในงานนี้แล้วแบบว่ามารวมตัวกันได้ขนาดนี้เกี่ยวกับรถนะฮะ
อ๋อก็ อ่าก็
และแล้วก็รถเนี่ยที่เอามาเป็นรถอะไรฮะ เนี่ยน้องน้องอายุเท่าไหร่ครับ
อ๋อ อายุสิบสิบหกพี่
สิบหกนะครับตอนนี้ขี่วิบากใช่ไหมฮะ
เปล่าครับเอาเวฟมาพี่อันนี้
อ๋อเอาเวฟมาแต่นี่คือรถคนอื่น
ใช่รถรุ่นพี่ครับ
โอเคไปครับไปครับรถคนอื่นครับผมไปครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่กับอีกคนนึงครับที่เขาเป็นนักแข่งระดับประเทศที่ว่าเข้าชิงนะครับหลายรายการแล้วนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราสัมภาษณ์พี่ครับพี่ครับชื่ออะไรครับ
หยุดครับ
พี่มารถอะไรฮะ
เอส อาร์ ครับผม
คันนี้นะครับระดับประเทศใช่ไหมพี่
โอ้อร่อยดีพี่
อร่อยเลยใช่ไหม คันนี้คือเขาเขาเขาชิงแชมป์โลกยังพี่ชิงแชมป์โลกยังครับ
อ๋อยังยังยังไม่ถึงนะครับเอาใช้ประเทศไทยก่อนครับ
ยัง แชมป์ประเทศไทยนะครับผมโอเคครับ พี่มาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับผมถือไม้ด้วยเลยถือไม้ด้วยเลยพี่
มา สวยแล้ว
ถือไม้ด้วยเลยครับ
ครับผม
มาที่นี่กี่ครั้งแล้วครับพี่
หมายถึงงานแล้วครับ
มองกล้องเลยครับมาหนึ่งครั้งแล้ว
มาครั้งที่สองแล้วครับที่นี่ครับ
แล้วพี่คิดว่าอะไรบอกว่ามีความแบบหลงรักอะไรเกี่ยวกับ
ครับ
เนี่ยพี่งานอันเอ่ออันอันสไลด์ใช่ไหมพี่
お前はもう死んでいる。何？
ใช่ครับผมสสนุกดีครับสนุกดีครับ ผมบ้าดีครับ
เอ้า โอ้ ดูดีครับสัมภาษณ์อยู่ครับโดนตก อะไรครับพี่คือคือคือแบบว่าพี่พี่มีเสน่ห์อะไรหลงไหลอะไรอย่างเนี้ยที่ว่ามา
ครับผม ชอบชอบชอบมอไซค์ครับผมมอไซค์เยอะดีครับแปลกดีครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผม
คือโมไซค์แปลกใช่ไหมพี่
คนก็แปลกครับผม
คนแปลกด้วยนะครับคนแปลกด้วยนะครับโอเคครับ เป็นไงครับผมฮอตสุดป้าบอกเลยนะว่าที่นี่นะแม่งโคตรเดือดโคตรมันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะว่าแม่งมีแข่งรุ่นอะไรบ้างนะตอนนี้ขาสั่นแล้วบอกเลยขาสั่นสั่น ตื่นขาสั่นเสียวกลัวเสียวตก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับตอนการที่เรานะครับเพื่อนๆที่เรามานั่งดูรถติดขอบสนามนะครับผมบอกเลยมันมีวิธีปลอดภัยแล้วก็ป้องต้องป้องกันตัวเองนะครับถ้ามานั่งดูรถติดขอบสนามนะครับอย่างแรกครับนั่งครับผมอย่างแรกนะครับนั่งครับ พอนั่งเสร็จนะครับเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะมาดูรถติดขอบสนามเนี่ยจะต้องเตรียมแว่นนะครับเพื่อกันหินกระเด็นนะครับผมก็คือต้องใส่แว่นในส่วนนี้ครับผม อ่า หินมันจะกระเด็นเข้าตาครับจังหวะที่ ที่เรามาครับผมใช่มันจะกันได้ครับผมมันจะ safety ได้มากเลยครับ เนี่ยแหละครับบอกบอกทุกคนเลยครับว่าต้องระวังในส่วนนี้นะครับเพราะว่าเวลามานั่งข้างสนามเนี่ยมันจะมีหินมีอะไรกระเด็นนะฮะเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆดูไว้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมเป็นตัวอย่างนะครับทุกคน ครับผมหินกระเด็นเข้าตาส่วนพวงมาลัยนี่นะครับไว้เจ้าที่ครับผมฝากไว้นะครับฝากเวิร์บ อ่ารถหลุดมาเนี่ยคือ safe ได้นะครับไว้เจ้าที่บอกว่าขอเจ้าที่นะครับว่าขอให้ปลอดภัยลูกนั่งดูรถขอให้อย่าให้เกิดอันตรายกับลูกนะครับผมเนี่ยครับทุกคนเอาไปใช้วิธีนี้นะครับ งานนี้แบบอินเตอร์มากๆแล้วก็แบบคิดดูนะครับเป็นที่สนใจของชาวต่างชาตินะครับอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่มีใครรู้นะครับมีผมรู้คนเดียวนะครับตอนนี้แล้วเราแบบคิดว่าเหมือนเลยครับว่างานแบบนี้คือคนต่างประเทศเขาจะสนใจเราได้ยังไงแต่มันเกิดขึ้นแล้วครับไม่
เดี๋ยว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 เป็น เอสอาร์
เอ่อ my name is
ก่อน เป็น เอส อาร์ก่อน
my name is you come เอ่อ I come from come from
ห นึ่งแฟตบอย
you come from
Oh yeah, uh, I'm from Italy.
อะไรนะ
I come from Italy.
ออสเตรเลีย
Italy.
อ๋ออิตาลีอิตาลี
ขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมๆกันได้ไม่เป็นไร
บอกเลยง่ายๆ เออ you you your name what your name
Uh, my name is Alex.
อเล็ก
Should I look at him or should I look at you?
อ๋ออเล็กใช่ไหม
Alex, Alex,
อเล็กซอเล็ก
Alex.
อเล็กอเล็ก
ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
โอเค my name เน่ง
Neng.
อ่าโอเค
เอาตามที่นนท์เห็นแล้วกันนะ
Okay.
โอเคครับ
Do you need to move this closer or it's fine?
เออไอฟอร์มช่อง YouTube
ลำดับนะครับ เรียงลำดับมอบเลยดีกว่า สบายสบาย
YouTube YouTube เออเนมเน่งพาลั่ว
Palua.
อ่าเน่งเน่งพารั่ว
Neng Pa.
เดี๋ยวเอาเอสอาร์สี่ร้อยก่อน
อ่าโอเค เรานะครับมาพบกับรถคันนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นโบโซ่นะฮะ ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
เดี๋ยวพี่มองกล้องนะครับพี่มอง
อ่าได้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 
พี่พูดเลยพี่ผมขอแอคเดียว
ตีไอ้สัตว์
อ๋อขอไอ้อย่างเดียวสวัสดีครับผมอ่าผมวินนะฮะจากกลุ่มเปียโรไทยแลนด์ครับผม
ครับผม อ่ะพี่พูดเลยพี่ผมผมขอขอแอคเดียวพี่ผมขอ
ก็วันนี้ก็สนุกมากครับผมได้มาลงสนามครับ อะไรที่ไม่เคยลองก็ลองฮะ Slide to Unlock ครับผม
เอาครับพี่ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับอันตรายมากครับผมอันตรายมากตอนนี้เกิดแบบว่าเหตุการณ์นะครับที่ไม่สงบนะครับอยู่ดีนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมานะครับผมบอกเลยว่ามั่งโคตรน่ากลัวครับ โคตรน่ากลัวครับน้องๆบอกเลยครับทุกคนต้องเสียงเงียบนะครับบอกเลยว่าเสียงเงียบ ผมบอกเลยนะว่างานเนี้ยใครแบบว่าใครมีอาการนี่คือโดนเล่นแล้วนะผมบอกโดนเล่นแล้วนะใครมีอาการนะผมไม่มีนะผมไม่มีอาการนะผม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 ปกตินะฮะผมปกติเลยผมผมบอกเลยว่าไม่มีอาการนะฮะ เพราะว่าผมนิ่งสุดแล้วผมผมผมบอกเลยว่าเขาเขามาเขาทำอะไรผมไม่ได้ผมนิ่งสุดแล้วฮะ นี่ครับเดี๋ยวมาดูพี่คนนี้เขานิ่ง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 
เฉยๆสิ
ตอนสองคนนั้นพี่พี่อาการยังมีอาการจะออกอยากออกอาการจะออกพี่
ผมผมผมติดแล้วแล้ว
ผม
เอาไงครับรายการอะไรครับวันนี้
ช่องเหน่งช่องเหน่งพารั่วครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
เหน่งพารั่วนะครับ
ครับ
ถ้ากับวันนี้ยับประดับประดูคือคำว่าเหน่งพารั่ว
ครับผม
นั่นคือมนุษย์หินฟินสโตนที่ตะโกน ขอให้รายการของเหน่งพารั่วเนี่ยไปพบกับการ on tour ที่ไม่ได้กลัวใครแต่เหน่งจะมาด้วยคำว่าใจกับไฟขอให้เหน่งพารั่วทัวร์ใน Slide Unlock ของเรานะครับขอบคุณเหน่งมากเหน่งอยากจะบอกอะไรวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับผมครับ บอกเลยว่างานเนี้ยโคตรโคตรมันอ่ะเราก็โคตรสุดครับผมมั่วมั่วบ้านงานสุดๆครับผม
ขอบคุณเหน่งมากครับ
ครับผมครับ ครับเราเจอกับกันดั้มแล้วครับน้องๆเดี๋ยวไปถามสัมภาษณ์นะครับว่าพี่เขาเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่มาแต่งชุดนี้ครับ
มาเพื่องานนี้เลยครับ
เพื่องานนี้นะพี่
ใช่
อันนี้ชุดซื้อมาแพงนะพี่สั่งจากญี่ปุ่นมาเนี่ย
ไม่
จากทอมิกอะไรไหมนะพี่
สั่ง Shopee แล้วก็มาตัดประกอบเอง
Shopee ตัดประกอบนะครับดูนะครับโอ้โหเพื่อนๆนี่พี่เขามีฝีมือมากนะครับเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะนะครับ
ใช่ครับ
คิดว่าได้ขี่ไหมพี่ตอนเนี้ย
ไม่ได้ขี่แล้ว
เหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์ดูแล้วไม่น่านะ
เหตุการณ์แล้วดูแล้วน่าจะล่มครับ
น่าจะล่มนะครับ นี่นะครับ เชื่อไหมครับว่า ผมเนี่ย ไม่เห็นพี่เขาเลยนะครับ ไม่เห็นพี่เขาเลยนะครับ พี่เขาแบบแนบเนียนมากเลยครับแนบเนียนแบบสุดๆนะครับไม่รู้เลยนะครับ ว่าอยู่เขาอยู่ตรงไหนนะฮะคิดดูครับผม คิดดูครับเพื่อนๆ การแต่งตัวของพี่เขานี่ครับแบบให้เราแบบเนียนมากนะครับ ไม่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นตรงไหน พี่เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย คิดดูครับเพื่อนๆโอเคครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยว่ามีแรงบันดาลใจอะไรพี่มีแรงบันดาลใจแต่งชุดเนี้ยเล่นเกมนะพี่
เล่นเกมครับ พับจี ครับ
พับจีนะพี่
พับจี Mobile
แสดงว่าพี่นี่คือไม่ทำอะไรเลยในเกมคือเก็บแต่ airdrop
คือ
รอ airdrop อย่างเดียว
ยอมตายเพื่อให้ได้ airdrop
โอ้โหเป็นไงครับ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณจิตวิญญาณพี่เขาสุดยอดนะครับเพื่อนๆยอมตายเพื่อรอ
โดนลุมยิงก็ไม่เป็นไร ใช่
airdrop
ใช่ครับ
แต่ชุดนี้ผมบอกเลยว่าร้อนไหมพี่ร้อนไหม
โอ้โห ร้อนมาก <laughs> ร้อนมาก
โอเคครับ งานงานนี้มันน่าจะเลิกกันนะใช่ไหม พี่ว่างานเลิกไหมพี่พี่ว่างานเลิกไหมฮะ ไม่พี่อะครับว่าว่างานเลิกไหมพี่ว่าว่างานเลิกไหมพี่งานเลิกยัง
หมดแล้วครับ
พี่ว่างานเลิกยังตอนเนี้ย
เพิ่งมาครั้งแรกครับ น่าใกล้จะเลิกแล้วนะ
มาปุ๊บก็เจอนะพี่เจอชุดเลยนะชุดสีกากีนะ น่าจะเลิกกันนะพี่
เลิกเหรอ
ฝากอะไรไหมพี่ฝากอะไรไหม
ครับ มาก่อน
เออพี่ฝากอะไรไหมเกี่ยวกับอะไรเนี่ยบ้านเราบ้านเราอ่ะ อ่ะพี่ฝากอะไรหน่อยพี่ป่ะ พูดเลยพี่พี่พูดเลย
มันคล้ายๆเหมือนแล้วมันเรียกว่าแจ็คโผหรือเปล่านะ
โอเคนะครับพี่เขาคงฝากเรียบร้อยนะครับผม ครับผมอันนี้ผมฝากถามเลยพี่ว่าคิดยังไงถึงมาที่งานที่เนี่ยพี่
ก็ไม่ได้คิดอะไรเลยพี่
ชอบอ่ะพี่ใจรักเลยปะ
ก็ประมาณประมาณ
พี่ถือไม้ถือไว้เลยพี่ถือไว้เลย
นี่ไปเอาจากสารไหนมาเนี่ย
อ่ะถือไว้เลย เนี่ยแถวเนี้ยพี่สั่ง พี่คิดยังไงครับอ่า
คิดยังไงเหรอก็ก็ก็คิดว่าก็
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากอะไรเพื่อนๆดีกว่าใน YouTube ว่า เชิญชวนให้มางานเนี้ยผมฝากหน่อยพี่ฝากเลยฮะ
ฝาก ฝากร้านมาเลยแพ็กเกจ custom อ้าวไปนู่นเฉยเลยฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย จะมีใครตามกูกลับบ้านไหมเนี่ย
Do it, do it. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause a kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. Do, do, do it like me. You can never, you can never
Like me.
do, do, do it like me. That you'll never ever find somebody do it like me.
Do it like me. Do You can never find somebody do it like me.
ครับผมตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ในบรรยากาศที่อบอุ่น แล้วก็อยู่มาเวลานานแล้วครับ ครั้งหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเราจะมารั่วกันอีกกับเหน่งพารั่วรั่วบ้างไม่รั่วบ้างสนุกก็เลยฝากติดตามฝาก subscribe นะครับขอบคุณครับเย้
สนับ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 สนุนโดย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 